And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับก็อย่างที่เกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วในช่องบอมสกี้รีวิวถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนั้นนะครับบอกว่าเอ้ยมีน้องคนหนึ่งนะฮะชื่อน้องคิวนะครับผมได้ทำการปั้น ID ไว้นะฮะ100 ID What? <laughs> ต้องขยันแค่ไหนต้องใช้เวลาแค่ไหน100 ID นะครับเพื่อจะเปิดตามล่าซามูเอลเอโต้ ID ละ1ครั้งนะครับคล้ายๆกับการรี ID แต่ว่าเป็นการปั้นไว้นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับถ้าเกิดจะรีจะปั้นอะไรพวกนี้ครับผมคุณต้องไปเก็บทองใน Skill Up ครับที่มี10ด่านนะครับก็จะได้100ทองนะครับแล้วเอา100ทองตรงนี้ไปเปิดลุ้นแพ็คตามที่ต้องการนะครับถ้า ID ไหนเปิดได้ก็เก็บ ID นั้นไว้เล่นนึกออกไหมแต่มันไม่ได้ง่ายไงทุกคนมันต้องใช้เวลานะครับประมาณเนี่ย1 ID เนี่ยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับเพราะว่าต้องเข้ามาเล่นตรงนี้กว่า teaser จะจบนะพอโหลดเกมมาปุ๊บกว่าจะดู movie cutscene ต่างๆเนี่ยกว่าจะได้เล่นจริงๆแล้วกว่าจะได้เปิดนะครับประมาณ 10-15 ID ต่อ1 ID นะครับแล้วถ้าเกิดคิดง่ายๆ100 ID เนี่ยเอา15 นาทีน้องบอก15 นาทีนะครับผม15 นาทีคูณ100 1,500 นาทีนะครับผมหารด้วย60ประมาณ25 ชั่วโมงเกิน1วันในการจ้องหน้าจอมือถือนะครับเพื่อจะเอาเอโต้ฟรีมาเล่นเป็นเส้นทางไก่ให้ได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันแต่ผมจะส่องจากคลิปที่น้องส่งมานะครับผมว่า100 ID เนี่ยจะได้เอโต้หรือได้ epic โบยันกับมอรินเตสกี่ตัวบ้างนะครับไปดูกันนะครับแต่ผมคงไม่ได้แบบเปิดแบบเป็นภาพเรียวให้ดูนะฮะคือเราจะต้องแบบสกอร์นิดนึงนะครับผมดูจังหวะไหนที่ได้นะครับคืออยากรู้ว่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเนี่ยได้100 ID นะ100 ทองนะครับแล้วก็มาสุ่มแพ็คแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าหลังคาเทาแบบนี้ก็น่าจะเกลือนะครับอันนี้คลิปแรกนะครับอันนี้เกลือแล้วก็จะกอไปไวๆนิดนึงนะครับผมดูว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับเราจะไม่นับแล้วกันนะฮะกอตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปถามเฉลยนะครับผมจากน้องอีกทีนึงว่าสรุปแล้วเนี่ย100 ID นะฮะได้มากี่ตัวบ้างยังไงบ้างนะครับผมอันนี้2ใช่ไหมอันนี้ยังเกลืออยู่นะครับผมแต่เป็นการ์ดไฮไลท์นะได้การ์ดไฮไลท์มา1ตัวกูแลครับจะไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปที่ค่อนข้างยาวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปไวๆแล้วกันนะครับคิดดูว่าเปิด100ครั้งนะครับมันก็จะต้องใช้เวลาหน่อยนะแล้ว1 ID เนี่ย ในการเล่นเข้าไปเล่น Skill Up นะครับผมประมาณ 10-15 นาทีนะกว่าจะได้100ทองแบบนี้นะครับเพราะมันไม่มีแจกฟรีนะโอเคไปต่ออันนี้ก็ยังเกลืออยู่นะฮะมีได้สักตัวไหมเนี่ย <laughs> มันต้องมี100ครั้งมันต้องมีบ้างดิอันนี้ยังเกลืออยู่นะครับผมยังไม่ได้นะฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยังเกลืออยู่นะครับหลังคายังเทาอยู่นะฮะยังไม่มีพุเลยแต่มีไฮไลท์มาบ้างนะครับอันนี้ก็ยังเกลืออยู่ฮะเกลืออยู่ครับผมไปต่อขอบคุณน้องมากนะครับที่อัดต่อเนื่องกันมาแบบนี้เลยนะครับผมดูง่ายหน่อยนะครับนึกว่าจะอัดมาเป็นแบบว่า ID ละคลิป ID ละคลิปนี่คือตาลายเลยนะถ้าอัดรวมกันมาแบบนี้ก็ดูง่ายหน่อยนะครับยังเกลืออยู่นะครับผมจะหมดคลิปแรกแล้วนะครับคลิปแรกมันแค่ประมาณ 6-7 นาทีนะฮะยังไม่เห็นเลยสักตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่มานะฮะเดี๋ยวมาเราจะบันทึกไว้นะครับโน้ตไว้ว่าได้กี่ตัวนะครับผมโอเคคลิปแรกผ่านไปเรามาดูคลิปที่2นะครับคลิปที่2นี่25 นาทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกอไปไวๆนะครับผมดูว่าจะได้กี่ตัวไหมหลังคายังเป็นหลังคาเทาอยู่ต่อเนื่องนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ฮะก็ข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าคลิปมันยาวเดี๋ยวมันจะกอข้ามเพราะฉะนั้นผมจะดูละเอียดนิดนึงปึ๊บก็ยังเกลืออยู่นะฮะยังไม่เห็นเลยนะฮะเฮ้ยอันนี้คือได้ปะแอบลุ้นไปด้วยแอบลุ้นไปด้วยเหมือนเป็นคนเปิดเองนะครับไม่ได้ว่ะหลังคามันสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมการ standard ต่อไปเทาอยู่นะครับโอ้โหเห็นแล้วเมื่อยมือแทนไม่ใช่เมื่อยในการเปิดนะฮะเมื่อยในการเก็บทองอ่ะไอ้ skill up นะครับ10ด่านเนี่ยคิดดูครับ ID ละ10ด่านอ่ะว่าจะได้100ทองมาเปิดอ่ะมันไม่ได้แจกทองในช่วงนี้ใช่ปะแต่ทำไงได้นะครับอยากได้เอโต้แบบอยากได้ฟรีเป็นสายฟรีนะครับผมก็ต้องทำแบบนี้นะครับผมคือถ้าได้มานี่คือเล่นคุ้มเลยนะครับเล่นคุ้มหมายถึงว่าอะไรที่ได้มายากๆเนี่ยมันจะภูมิใจและมันจะผูกพันนะครับยังไม่มาครับยังไม่มีเลยสักตัวหนึ่งนะครับอย่าว่าแต่แอโต้เลยนะครับผมโบยันกับใครนะมอริเอเตสก็ยังไม่เห็นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องดูเวลาด้วยนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวนะครับเดี๋ยวจะกดข้ามไปนะฮะหลังคาเทารัวๆเลยว่ะโอ้เห็นแล้วท้อแทนแต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับเราต้องไปเรื่อยๆแพ็คนี้มันน่าจะเปิดฟรีถ้าเปิดฟรีผมว่ามีคนทำไอดีไก่เยอะมากอ่ะนี่ขนาดไม่ได้เปิดฟรียังมีน้องที่ตั้งใจทำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เอ้ยเหมือนหลังคาสีน้ำเงินนะครับแต่ก็ไม่มาไอ้ตายเดี๋ยวพักพวกจะมาตอนไหนนี่หลังคาน้ำเงินอีกแล้วหลังคาน้ำเงินม่วงอีกแล้วเปลี่ยนสีหรือเปล่าบางทีมันเปลี่ยนสีข้างในนะครับยังไม่มาเว้ยโอ้โหเมื่อยนิ้วแทนนะอะเมื่อยนิ้วในการเก็บทองแทนนะครับโอ้โหเทารัวๆพระเจ้าพระคุณลุนช่องเอ๋ยเราดูคลิปกันไม่กี่นาทีนะครับแต่คนทำจริงเนี่ยข้ามวันข้ามคืนหลายวันด้วยล่ะบอกเลยนะครับวันเดียวไม่พอเผลอๆอาจจะทำมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับค่อยๆทำมาเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเรานับเวลารวมเนี่ยอดีตละ15 นาทีก็คำนวณให้ดูเมื่อกี้นะครับผมรวม 24-25 ชั่วโมงนะครับแบบเล่นนะไม่ได้ปล่อยค้างไว้ต้องเล่นมือด้วยนะอีเวนต์เนี่ยไอ้ skill up เนี่ยต้องเล่นมือด้วยนะครับหลังคาเทายังรัวๆเลยว่ะไม่มาให้ได้ลุ้นเลยเหรอโอ้โห ยากจริงเฮ้ยยังไม่มาเลยฮะทุกคนมาหน่อยเว้ย <laughs> นี่ลุ้นแทนเหมือนเปิดเองยังไม่มาโอ้ my god ยังเทารัวๆเซบายอสเดี๋ยวอย่ากอไว้เดี๋ยวข้ามครับเดี๋ยวพอจังหวะข้ามเป็นจังหวะที่ได้พอดีแล้วคือเราจะไม่รู้ยัง <laughs> โอ้ยนี่ลุ้นไปในตัวผมเชื่อว่าใครที่ดูอยู่ก็น่าลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าน้องจะได้กี่ตัวนี่ผมไม่ได้ถามน้องนะผมบอกว่าอย่า spoil นะอย่าเพิ่ง spoil นะครับส่งคลิปมาอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่งบอกว่าได้กี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลุ้นเองในคลิปแบบนี้เลยนะฮะยังไม่มาเซบายอสอีกแล้วเฮ้ยตัวเดิมอยู่ดิยังไม่มาครับผ่านไปแล้วไม่รู้กี่ ID นะเราไม่ได้นับนะครับแต่เวลาในคลิปนี้ก็ประมาณ15นาทีรวมกับเมื่อกี้ประมาณ20นาทีแบบเป็นการเปิดนะครับแต่ไม่นับการเล่นนะครับโอ้โหและหลังคาเทารัวๆเลยทุกคนเอ้ยมาให้น้องได้ดีใจสักหนึ่งได้ไหมโอ้โห เดี๋ยวตอนท้ายผมจะถามว่าน้องสรุปน้องได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะกดกอข้ามไปหรือเปล่าบางช็อตนะครับผมอาจจะดูไม่ทันรัวๆครับทุกคนหลังคาเทารัวๆทุกครั้งที่กดนี่คือ 15-20 นาที <laughs> โอ้โหแล้วท้อแทนครับใครจะปั้นนะครับผมก็มีถึงวันจันทร์ใครจะทำแบบนี้นะครับมีเวลาถึงวันจันทร์นะครับก่อนแพ็คจะอันตรธานหายไปสำหรับเอโต้นะเผื่อใครอยากได้นะครับการที่เราจะทำ ID ไก่สัก ID หนึ่งเนี่ยครับผมตัวที่จะแบกทีมได้ก็คือเป็นตัวกองหน้านะครับผม คือเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะปั้น ID ไก่แบบนี้ก็คือต้องเป็นตัวกองหน้าและเป็นตัว meta เป็นตัวที่เก่งจริงๆที่จะแบกทีมได้นะครับ ID ไก่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครนิยมทำแบบว่า ID ไก่กองหลังนะครับมันจะแบกทีมไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นตัวทำสกอร์ให้เรานะครับเป็นตัวผลิตสกอร์ให้เราเพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งได้นะครับกองหลังอะไรค่อยว่ากันในกองหน้าสำคัญที่สุดนะครับถ้าจะให้เลือกตัวแรกใน ID ที่ดีที่สุดนะครับพูดไปขนาดนี้ยังเทารัวๆเลยทุกคนเลยยังเกลือรัวๆครับแล้วการ์ดไฮไลท์ไม่ค่อยมาด้วยนะสังเกตมีแต่การ์ด standard มีแต่เกลือครับ ดูเนี่ยทุกคนยังไม่มาสักตัวนึงนะเนี่ยถ้าผมให้ผมเดาก็น่าจะประมาณสัก30ตัวได้แล้วมั้ง30-40 ตัวอะครับดูรัวๆโอ้ my god อะมีการ์ดเทาครับไอ้มีการ์ดไฮไลท์1ตัวเมื่อกี้นี้นี่การ์ดไฮไลท์1ตัวครับนานๆจะเห็นการ์ดไฮไลท์มาสักครั้งหนึ่งโอ้ my god มาสักตัวนึงเตยน้องสักตัวหนึ่งโอ้โหนี่ผมคิดดูแล้วผมเกิดผมเปิดเองและผมทำเองนะครับผมจะหงุดหงิดแค่ไหนมาถึงตรงนี้ยังไม่ต้องเอาจบเฮ้ยตอนนี้ฝนตกพอดีเลยนะฝนในชีวิตจริงอ่ะผมตกฝนตกพอดีเลยครับผมเผลอๆอาจจะได้และใกล้ได้แล้วนี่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 น้ำเงินม่วงอีกแล้วน้ำเงินม่วงตลอดมันต้องพุถ้ามันต้องไอ้นี่มันต้องเป็นสปอตไลท์คือได้แน่นอนแต่น้ำเงินม่วงแบบนี้ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมปุ๊บ ถ้าเทาแบบนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นว่าสปอตไลท์สีหรือเปล่านะครับหมดอ๋อนี่ไฮไลท์1ตัวไฮไลท์ได้อีก1ตัวนะครับคลิปนี้หมดแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีการ์ด epic เลยนะครับผมมีแต่การ์ดไฮไลท์ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับและตอนนี้หมดไปแล้ว2คลิปนะครับผมเหลืออีก1คลิปนะผมเตาก็คาดว่าน่าจะประมาณสัก 50-60 ID แล้วนะครับตอนนี้นะฮะยังไม่เห็นแม้แต่เงาเอโต้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งคลิปสุดท้ายครับคลิปนี้ความยาวครึ่งชั่วโมงนะฮะ32 นาทีแต่แน่นอนผมก็จะกอเหมือนเดิมนะครับดูว่าจะได้หรือไม่นะครับผมโอกาสสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับจะมาให้น้องดีใจสัก1ครั้งหรือเปล่าไปต่อค่อยๆช้าๆเดี๋ยวข้ามครับ100 ID เชียวนะเว้ยเฮ้ยพี่โคจะใจร้ายกับคนขยันได้ไงวะไม่ได้นะจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับนี่การ์ดไฮไลท์มาอีก1ตัวคืออย่างน้อยๆมันน่าจะมีโบยันหรือมอเรียนเตสมาอีกสักคือได้ลุ้น epic สักตัวหนึ่งอะผมเชื่อว่าก่อนที่ผมจะเปิดดูคลิปเนี่ยคือผมคิดว่ามันจะต้องมีสักตัวหนึ่งอะที่ได้อะนะอย่างน้อยๆนะครับแต่ดูมันถึงตรงนี้นี่ยังไม่เห็นนะครับและน้องบอกแล้วว่าน้องอย่า spoil นะฮะเดี๋ยวพี่ดูเองนะฮะอยากลุ้นเองนะครับเหมือนเป็นคนเปิดเองเลยนะครับผมนี่ขนาดเราดูแบบอย่างนี้นะฮะแล้วคิดถึงหัวอกหัวใจคนเปิดเฮ้ยแวบๆเหมือนเขียวๆข้างในแวบๆแต่ถ้าแบบนี้โอกาสที่จะเป็น epic ก็น้อยถ้าสปอตไลท์ไม่ใช่นะครับผมนี่เกลือไปอีกหนึ่งโอ้โห จะมาสักตัวไหมเนี่ยเหลือจะเชื่อจริงๆทุกคนใครที่กำลังจะปั้นและจะรีแบบนี้นะครับผมดูไว้เป็นตัวอย่างนะ <laughs> และใครที่คุณเปิดได้100อ่ะ100ทองคุณจงดีใจไว้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพหนึ่งครับคือผมนึกขึ้นได้เลยนะครับว่า ล่าสุดที่ผมลงคลิปเปิดใน ID ไก่เมสซี่ไปนะครับแล้วก็มีท่านหนึ่งทักแชทมานะครับบอกว่าดูคลิปพี่เปิดแพ็คปุ๊บเนี่ยผมไปเปิดบ้างนะครับผมผลประกอบการเป็นยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนี่ครับ ชื่อคุณพงษ์นะครับคุณพงษ์ทักแชทมาบอกว่าหลังจากดูคลิปที่พี่เปิดใน ID ไก่เมสซี่ปุ๊บเนี่ยเปิดไปเกลือนะครับผมหมดไปหลายพันทองอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่ได้เลยผมก็เลยเปิดแล้วคุณคิดดูครับทุกคนเขาเปิดแล้วได้ดูดิ เปิดไป2ครั้งฮะ200ทองนะครับแล้วไม่คือ100ทองแล้วไฟดับนะว่าโหดแล้วนี่คือได้ทั้งมอริอันเตสแล้วก็เอโต้โดยการกด200ทองมันมีในโลกไว้แบบนี้ เหลือจะเชื่อคนดวงดีก็ดีซะเหลือเกินเหลือเกินนะครับโอ้โหดูดิโอ้คุณใช้ดวงในปีนี้หมดแล้วนะครับคุณพงษ์ใช่ไหมขอบคุณมากที่มาแบ่งปันนะครับผมฝนตกนะตอนนี้ในชีวิตจริงฝนตกด้วยนะครับผมอาจจะมีเสียงฝนเข้าไปนะครับฝนฟ้ายังร้องไห้ให้เลยนะคุณน้องคิวเอ้ยเห็นใจเลยครับมาดูน้องคิวต่อครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับไอคนจะดวงดีก็ดีซะเหลือเกินนะครับโอ้จะเกลือก็เกลือซะเหลือเกินนะเหมือนลูกชายผมเปิดได้ทีเดียวก็ได้เลยนะครับแต่ผมเนี่ยเปิดไม่รู้กี่ไอดีแล้วยังไม่ได้เลยไอ้ตัว <laughs> หรือจะเชื่อจริงๆยังไม่ได้ครับเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยผมเชื่อว่ามันต้องได้สักครั้งเนี่ยจะเป็น epic คนไหนกันนั่นน่ะนะผมเชื่อว่ามันต้องมีสักครั้งหนึ่งอ่ะไปเรื่อยๆโอ้โหยังไม่มามาสักทีเธอเห็นใจโอ้โหน้องอัดคลิปมาให้แบบนี้แล้วก็รวมคลิปรวมไฟล์มาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมดูง่ายเลยนะครับนึกว่าจะแยกมาเป็นคลิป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 100คลิปนี้ไม่ไหวดูตาลายนะแล้วดูแบบนี้ง่ายหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับใครจะมี challenge อะไรในใจนะครับผมอยากจะแบ่งปันแบบนี้นะครับก็ทักมาคุยได้ อยากจะพี่อ่ะผมทำ challenge อะไรแบบนี้นะครับน่าสนใจอะไรเงี้ยทักมาคุยกันได้ที่เพจ bomzaghi4 นะครับผมนะขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมเผื่อใครคิดเหมือนกันว่าอยากทำแบบนี้นะครับจะได้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นตัวอย่างดีอะ เราก็ดูไว้นะครับ <laughs> คนดวงดีมันก็ดีจริงๆนะไม่ใช่ว่าจะดวงไม่ดีทุกคนนะครับ ดูดิยังไม่มาเลยครับ epic สักตัวหนึ่งอะทุกคนเอ้ยเหลือจะเชื่อมาแล้วหนึ่งเปเป้ <laughs> การไฮไลท์ โอ้โหไปต่อเรื่อยๆครับหลังคาเทารัวๆเหลือคลิปอีกประมาณครึ่ง15 นาทีนะครับผมก็น่าจะอีกประมาณสัก10 10 20 รอบได้ประมาณนะ20 รอบ 20 ครั้งนะครับ20 ID นะฮะดูซิว่าที่เหลือนี่จะได้หรือเปล่านะครับผมไม่เชื่อนะว่ามันจะไม่ได้เลยอ่ะ100 ID 100 ครั้งนะครับจะไม่ได้เลยเหรอเกินไปนะคือในแพ็คมันมี150 ตัวนะครับโอ้โหเป็น challenge โอ้ยมาแล้วหนึ่งเดี๋ยวผมย้อนหน่อยเห็นแล้วหนึ่งเห็นแล้วหนึ่งเมื่อกี้นี้ครั้งนี้แหละครั้งนี้แหละจะเป็นใครกันนั่นแหละครับมาแล้วหนึ่งครั้งฮะหลังคาเทาแต่ว่าพุครับโอเคเดี๋ยวช่วยกันลุ้นนะฮะว่าเป็นใครขอให้เป็นเอโต้มาสักหนึ่งตัวก็ดีใจโอ้โหเสื้อขาวมอริอันเตส โอ้โหนี่คือเพิ่งได้ครั้งแรกนะครับเนี่ยดูมา น่าจะประมาณให้เดาน่าประมาณ80 ID เลยนะครับผมเนี่ย80 ครั้งนะครับผมเดานะจากคลิปที่เหลืออยู่ตอนนี้นะฮะอ่ะอย่างน้อยๆได้มาเป็นกำลังใจ1ตัวนะครับเฟอร์นันโดมอริเอนเตสนะครับผมเอลโมโลทุกตัวผมรีวิวไปแล้วนะครับในแพ็คนี้นะครับก็ไปชมคลิปได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะลงในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผมอ่ะได้1ตัวแล้วนะครับมอริเอนเตสนะครับจำไว้นะตอนแรกว่าจะจดนะครับอันนี้ไม่ต้องจดและจำง่ายเพราะมันน้อยตอนแรกว่าจะทำเป็นโน้ตนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสีดำแวบๆอ่ะเฮ้ยดำแวบขาวเฮ้ยยังไงอ่ะอันนี้ไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอเฮ้ยภาพมันรวนวะเดี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเหมือนภาพมันรวนคือถ้าเกิดว่าเราเปิด10ครั้งอ่ะมันจะมีแบบว่าตัว e sport ใช่ป่ะอัศจรรย์สีดำเพื่อบอกว่าเราได้2ตัวหรือ3ตัวถูกป่ะแต่อันเนี้ยเหมือนภาพมันเพี้ยนว่ะเหมือนภาพมือถือมันเพี้ยนแบบเปิดรัวจนเพี้ยนหรือเปล่าว่าตัว e สีขาวเรียกขาวแวบดำเหมือนมันบั๊ก <laughs> ไอ้มันมีแบบนี้นะพี่โค โอ้โห เหมือนแวบๆจะให้ดำมีได้ไหมเหมือนถ้าดำมันไม่ได้มันเปิดครั้งเดียวมันเปิด100เดียวมันเปิดฟรีแค่ครั้งเดียวมันจะเป็นดำไปไม่ได้เพราะเป็นดำมันต้องแบบได้2ตัวใช่ป่ะแต่มันก็เลยแบบว่าระบบเลย error ว่ากลับไปเป็นเกลือดีกว่างี้เหรอโอ้โหใจร้ายเกินหรือว่ามือถือภาพเพี้ยนวะดูอีกทีนี้ข้องใจจริงๆทุกคนตรงเนี้ยช็อตนี้ผมข้องใจนะฮะปุ๊บเนี่ยมันดำดำแวบๆขาวๆเห็นไหมอะไรวะใครเคยเจอไหมแบบนี้แบบเปิดครั้งเดียวนะไม่ใช่เปิด10ครั้งนะอ่ะไปแล้วกันครับ ผมคิดบวกไว้แล้วกันว่ามือถือภาพเพี้ยนนะครับผมหรือระบบมันมั่ว <laughs> เอาไปต่อไปต่อขอให้ได้เอโต้ครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับลุ้นไปด้วยกันลุ้นยังก็เปิดเองไงตอนนี้นะ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับยังเป็นหลังคาเทาอยู่หลังคาเทาเรื่อยๆครับยังได้มอเรนเตสตัวเดียวนะครับแต่การ์ดไฮไลท์ก็เยอะอยู่ 5-6 ตัวแล้วนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจะได้ไหมเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรื่อยๆครับอย่ากดไวกดไวเดี๋ยวข้ามช็อตเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างขอให้ได้สักตัวหนึ่งเถอะเอโต้นะอันนี้ขาวขาวมันต้องไม่ใช่ขาวมันต้องกลายเป็นสีม่วงแล้วก็ข้างในมันต้องกลายเป็นสีเขียวนะครับได้ไหมได้ไหมโอ้ยังไม่ได้ครับขอให้น้องได้สักตัวหนึ่งเถอะเอาใจช่วยครับน้องอาจจะรู้ผลแล้วนะครับแต่ผมและคนดูคลิปเนี่ยยังไม่รู้เนี่ยมันภาพมันเพี้ยนน่าจะเป็นที่มือถืออัศจรรย์มันเพี้ยนว่ะแบบว่าเปิดเยอะเกินไง <laughs> ปั้นเยอะเกินนะครับผมระบบรวนเนี่ยตรงบนป้ายโฆษณาข้างบนสีมันเพี้ยนหรือยังไงวะหรือผมเบลอเองนะครับหรือมันเป็นอย่างนั้นเองขอให้ได้เถอะจะหมดแล้วนะครับคลิปเหลืออีกประมาณนิดหน่อย10นาทีนะครับก็น่าจะประมาณสัก10 ID ได้นะน่าจะประมาณ10 ID ได้นะครับผมตอนนี้เพิ่งได้มอเรนเตสไปตัวเดียวนะฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสีเทาการ์ดไฮไลท์ก็เบาบางตาเหมือนกันนะฮะอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหนี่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 ไอ้แบบนี้มันหลอกตาหลอกใจเราเนาะหลอกให้เราลุ้นหลอกให้เราแบบดีใจนะครับผมหลอกให้รักแล้วก็จากไปนะฮะสีน้ำเงินสีม่วงเนี่ยโอกาสน้อยจริงๆนะฮะต้องเป็นแบบสปอตไลท์สีลุ้งเลยนะครับผมแบบนั้นน่ะได้แน่นอนนะถ้าเปิด1ครั้งแบบนี้นะถ้าเปิด10เนี่ยบางที สปอตไลท์สีน้ำเงินสีม่วงก็อาจจะได้บ้างหรือหลังคาเทาก็เคยเห็นได้ข้างในนะแต่ตัวนี้เทาเยอะมากครับทุกคนจะหมดแล้วนะครับบอกก่อนอุ้ยเหลือประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นเองครับก็น่าจะเหลือประมาณอีก 2-3 ครั้งนะฮะคลิปจะหมดแล้วนะครับหรือว่าน้องจะได้แค่มอเรนเตสตัวเดียวหรือเนี่ยเหลือจะเชื่อจริงเหรอโอ้เป็นไปไม่ได้นะครับผมคิดว่าตอนแรกน่าจะได้สัก1หรือ2ตัวอย่างน้อยอ่ะแบบ epic นะเอ้ยแบบเอโต้นะ epic น่าจะได้สัก3ครั้งอะไรเงี้ยอย่างน้อยนะก่อนดูคลิปเนี่ยแต่ตอนนี้นะครับคลิปจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยหมดแล้วเนี่ยครั้งสุดท้ายโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงครับทุกคนโอ้โห เหลือเกินเหลือเกินจริงๆฮะย้อนตัดกลับมาที่ภาพนี้ครับโอ้โหโชคชะตาช่างทำร้ายกันเหลือเกินภาพนี้เปิด200ได้2ตัวส่วนน้องคิวปั๊มมาปั้นมาประมาณ100 ID นะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นนะครับผมได้มอเรเตสมาแค่ครั้งเดียวฮะโอ้โหน้ำตาจุไหลเลยฮะโอ้โหความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจริงๆครับแต่ก็นับถือในความพยายามแล้วก็อุตส่าห์อัดคลิปมาแบ่งปันกันด้วยนะครับผมก็สู้กันต่อไปนะฮะถ้าทำ challenge นี้อีกครั้งต่อไปนะครับก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมคิดซะว่าเราฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะครับคิดเป็น2มุมแล้วกันนะครับผมมุมของคุณพงษ์นี้นะครับเนี่ยที่เปิด200ได้2ตัวนี้ก็คิดซะว่า คุณใช้บุญหมดแล้วในปีนี้หรืออาจจะ3ปีนี้5ปีนี้ <laughs> แล้วก็สำหรับน้องคิวนะครับผมคิดซะว่าฟาดเคราะห์ไปคงไม่มีอะไรโชคร้ายไปกว่านี้แล้วในการเล่นเกม eFootball นะครับผมหลังจากที่โอ้โหเปิดไปขนาดนี้นะครับน่าจะเข้าใจนะครับโอเคครับขอบคุณมากที่มาแบ่งปันนะครับอย่าลืมนะฮะใครมี challenge อะไรนะครับอยากจะแบบมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับรู้กันไว้เปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นเกมนะครับผมหาอะไรทำแบบนี้มันเป็นความท้าทายให้กับตัวเราเองด้วยนะครับผมไว้ครับขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ